โอ้ อันนี้น่าจะเป็น ไปวัดโกรกกรากเอาหมดเลย แต่ถ้าใครจะข้ามไปท่าฉลอมก็คือซื้อตั๋วก่อน
บอลน่ะ สี่คน สี่คนมา สี่คนมา
มนต์จ้ะเอาพี่สาวพี่ชายจ๋าเอาน้ำพระพุทธมนต์นะของหลวงพ่อปู่นะของเรานะวัดโกกกากของเราเนี่ยเราเจริญนะพระพุทธมนต์เอาไปปะไปพรมบ้านนะเอาไปปะไปพรมบ้านนี่เป็นสิริมงคล
มาถึงแล้ว ด้านนู้นก็เป็นท่าเรือเหมือนกัน
เราบางทีลมเพลมพัดเข้ามาในตัวเราเราไม่รู้นะว่าเราเป็นอะไรเราเอาไปดื่มนี่หายทันทีเลย
แต่ว่าจะเป็นท่าเรือที่มาจาก ท่าเรือสุขาภิบาล โอเค
นะหายทันทีเลยผมถึงบอกว่าพุทธัง
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
นะโภคาลาภีธรรมังโภคาลาภีสังฆัง้
ตรงไหน มาถึงแล ว
นะ โภคาลาภีสายป่านศรัทธาสาธุชน
ครั้งแรกที่มางานวัด
เดี๋ยวในช่วงนี้นะอาจจะรับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์สัญญาเนาะได้ชี้ทางออกบอกประตูบุญนะให้กับพี่น้อง
แต่ว่า อุ๊ย ตรงนั้น โอเค ชาวพุทธอย่างเรา
นะพุทธบริษัทวัดโกกกากของเราจังหวัด samut sakhon
เราจะไปไหว้พระก่อนนะคะ
นะท่านจะมักคุ้น
คิดว่าน่าจะเป็นข้างใน
นะจินตาที่เรามาสร้างบุญสร้างกุศล
แล้วก็ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ด้วย
จะได้ยินเสียงท่านอาจารย์สัญญาจันทร์ได้ชี้ทางออกบอกประตูบุญนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ
ขึ้นไปตรงนี้ ด้วย ตอนนี้ห้าโมง
ครับก็ขอขอบคุณครับสท
ห้าโมงเย็น
อาร์ม ครับมาจากอุทัยธานี
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนครับผมวันนี้ก็ภารกิจ
อ้าว ทางเข้าคือตรงไหน
ต่อมากับผมสามหน่วยกำลังลากอยู่
แต่ว่าลองเดินเดินข้างนอกก่อน
นะเพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่นี้ พอเสร็จแล้วก็ ครับรีบมา ครับเพื่อจะได้มาเปลี่ยนครับก็เป็นห่วง
หรือว่าทางเข้าคือตรงเมื่อกี้
หนุ่มอุทัยธานีเป็นเสียงคนกันสักหน่อย
แบบ หมายถึงทางเข้าที่ไปไหว้พระ
ครับแล้วก็
The first thing I saw
อย่าลืมนะ ครับนะแฟนแฟนคลับของผมสามหน่วยวันนี้ที่หมู่แปด
ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน
งานประจำปีวันสุดท้ายนะ
อ่ะ
จะไปพบกับผู้กองผมสามหน่วย
เข้าทางนี้ก็ได้ เข้าทางนี้ดีกว่า
ที่จะพบกันที่ วัดโกกาที่สาการครับ
อืม
ต้นแก่อุไรพร ครับอยู่ในไลฟ์
ได้แล้ว ไป ทำยังไงมั่งอะ
มาเดินเลยค่ะ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วขอเชิญมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ ร่วมหกสองร้อยตั้งครอบครัวจนหลังมาร่วมกันนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวหลวงปู่แจง
คนเยอะมาก เดี๋ยวออกไปข้างนอก ตุ๊กตา
และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยสิ่งที่ไม่ดีขอให้เข้าสู่วัดโกกา
อันนี้คือที่เรามองเห็นว่าแบบ เหมือนเป็นจุดชมวิวข้างบน ขึ้นไป ก่อนกินข้าวเดี๋ยวขึ้นไป
วัดโกกา
ตรงจุดนี้ก่อน
หลวงพ่อปู่วัดโกกา คุณครูท่าน
เป็นอย่างนี้
ใส นะก่อนอื่นก็จะประทานให้กับคุณท่านก่อน
ไปกันค่ะ
มาถึงที่งานทั้งวัน เราเป็นครูนะ คือพวกเราคงจะ นะขอให้ครอบครัว ทำมาด้วยสวัสดีมีแต่ความสุขความเจริญนะรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกครับท่านประธานแล้วก็ครอบครัวสมบูรณ์ครอบครัวของนะอภิสารนครอบครัวของนะของทางกองราช
อ่ายังไม่ถึง
ครอบครัวแม่บานนันทพร นะครอบครัวสมสวัสดิ์โอ้โหชื่นใจทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพกระแสปั่นไฟฟ้าที่ปั่นอยู่ทั้งค่ำคืนเนี่ยนะร่วมด้วยช่วยกันจ้าอนุโมทนา
อยู่ข้างบนนู่น
สาธุมาอีกแล้วจ้าตั้งจิตตั้งใจมาบอกวันนี้ตั้งใจจะมาทำบุญก็ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะหยุดยั้งความตั้งใจได้มาถึงตรงอาทิตย์กองเดินดาราหาคุณสมบัติแทนผู้แต่วันนี้ทำบุญบริจาคทรัพย์ให้กับคุณครูร่วมกับคุณครูเป็นคนส่วนส่งมาคุณครูโรงเรียนเทศบาลโกกากับที่
สวยมากเลย ฮะ เป็นไม้ วัดที่นี่เป็น อุโบสถไม้ แต่ว่ายังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่จะเดินไปที่สวนสนุกนะ ไปซื้อไปรับประทานว่าของเขาอร่อยจริงนะก๋วยเตี๋ยวไอ้ก็เนี่ยได้ไหมเห็นว่าจะพูดช่างไฟช่างเตี้ยบอกว่าสายไฟ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาจากข้างบนแล้ว เดี๋ยว เราเยอะมากนะคะ แล้วจะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อ อาทิตย์กำลังสวย แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วก็เสาไฟอะไรแบบนี้ ตรงนี้เป็นท่าเรือที่มีป้ายว่าโกรกกราก จะเป็นท่าเรือที่ไปท่าฉลอมนะคะ แล้วก็ตรงนี้อุโบสถของวัด ก็คือทำบุญข้างล่างนะคะ แล้วก็น่าจะต้องเดินไปทางนี้ที่จะเป็นแบบเออขายของกินแล้วก็ แบบ เครื่องเล่นนะ เพราะว่ามองมาจากข้างบนนะก็เห็นเป็นซุ้มของกิน แล้วถัดไปก็เป็นแบบเออเครื่องเล่น ตรงนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่า ไม่ ไม่ได้อยู่ดูคอนเสิร์ตนะคะ อ๋อ เป็นลิเก อุ้ย ไปทางไหนดีอะ โอ้ยดูสิ ใหญ่มากไส้กรอก เดิน อ่าแมลง อยากหาร้านที่แบบนั่งกินได้เพราะว่าตอนนี้หิวข้าว โอ้ยนี่ไง กินขนมจีนดีกว่า ขนมจีน สามสิบบาท น้ำยากะทิ น้ำยาป่า โอ้ยเราจะนั่งกินตรงนี้หรือว่ากินที่ไหนดีอะ
ไม่เจ็บไม่จนรวยๆกันทุกคนเลยครับ
แล้วตรงนี้คือแบบเสียงดังมาก
นะครับนะขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะครับที่เดินทางมาถึงและมาดูแลร่วมกันทำบุญหลวงพ่อปู่นะนะครับนะร่วมทำบุญหลวงพ่อปู่
อ๋อ
นะครับนะผู้หาโดยคนใจบุญก็บางท่านก็งานหยุดนะครับลูกหลานก็โรงเรียนหยุดนะครับก็พากันมาเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อปู่ดอกไม้ธูปเทียนทองเตรียมพร้อมแล้วนะครับนะต้องขอขอบคุณ
คือ ใหญ่มากเหมือนแบบ เหมือนเป็น ตลาดใหญ่ๆที่หนึ่ง
นะครับนะท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพดอกไม้ด้วยนะนะครับนะดอกไม้สดๆใหม่ๆสวยๆเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว
กินอะไรดี
นะครับนะท่านใดที่จะไปเช่าบูชาเป็นเจ้าภาพร่วมก็เรียนเชิญนะครับนะดอกไม้ธูปเทียนทองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะที่เราจะมากราบนมัสการหลวงพ่อปู่นะครับนะเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับนะที่เป็นตัวแทนแห่งความสวยงามนะครับนะเป็นตัวแทนแห่งความบริสุทธิ์เป็นตัวแทนแห่งความเคารพนะครับนำมาถวายให้หลวงพ่อปู่นะนะครับนาธูปเทียนทองสิ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องจุดนะครับและอธิษฐานนะครับนะให้ควันธูปควันเทียนนะครับล่องลอย
โอ้ย เอ่อ น่าจะต้องข้ามไป
นะครับไปสู่เบื้องบนสวรรค์นะครับ
มันมีรถมาด้วยอะรถไฟเยอะ
ถึงหลวงพ่อปู่นะว่าลูกหลานคนนี้ชื่อนามสกุลนี้มาถึงแล้วนะครับนะมามาบริจาคทุนทรัพย์ให้หลวงพ่อปู่แล้วนะครับนะอธิษฐานจะให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปปิดทองกันด้านในอุโบสถนะครับนะต่อแถวกันเข้าไปนะครับไม่รีบใช้เวลาเป็นแค่สามนาทีนะครับเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับมาเรามาอยู่ในนี้แล้วนะครับนะมาอยู่ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์มารอบใต้โบสถ์หลวงพ่อปู่ด้วยนะครับนะสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายตอนนี้จะเป็นกระดอนหายไปจากตัวเราแล้วนะครับนะเรามารับบุญกันแบบเต็มๆเรารับบุญกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับบริสุทธิ์กายนะครับเพราะสิ่งไม่ดีที่ติดตามเรามานะครับได้มาลายหายไปสิ้นเพราะเรามาลอดโบสถ์หลวงพ่อปู่อยู่ตรงนี้
หิวตอนนี้หิว นี่ก็มีขนมจีน กินนี่ดีกว่า กินนี่
นะครับนะก็ไปติดทองหลวงพ่อปู่นะทองคำเปลวที่มือเรา
เอาน้ำยากะทิค่ะ
ทองคำบริสุทธิ์นะครับนะหลวงพ่อปู่นะครับนะเป็นการเป็นการเคารพบูชานะครับด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของเรานะครับนะติดทองพ่อปู่ติดทองดอกไม้ธูป
นี่อันนี้ก็คือผักที่ทางร้านได้มาแล้ว
นะครับเอาตามกันมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องจ๋านะครับนะเราจะทำบุญจะน้อยจะมากก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำบุญที่สำคัญถือว่าเราได้ถวายให้หลวงพ่อปู่ด้วย
ขนมจีนน้ำยากะทิ มีนี่ด้วย ขาไก่ ไข่ต้ม แล้วเราก็ใส่ผักตามที่เราชอบนะคะแล้วก็กินได้เลย
นะครับนะอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับบ่อยๆว่า นะครับที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมบริจาคมาเรานำไปถวายโบสถ์หลังให้แล้วเสร็จ
แล้วขอกินหน่อยนะ โอ้
ทำทานสิ่งใดจะได้ไม่สิ่งไม่
แล้วออกมาจากร้าน
ทำนะไม่มีมารผจญ
ขนมจีนก็ดูคนเยอะมาก
ไม่มีมารผจญนะครับนั้น ไม่มีสิ่งไม่ดีคอยเป็นภาระนะหลวงพ่อหวังทางเราไว้นะครับนะมอบลงศพ
เฮ้ย
ให้กับศพที่ไร้ญาตินะครับเราจะได้ช่วยเปิดทางเราทำมาหากิน
ลูกชิ้นยักษ์
นะครับเราจะได้
โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ดูข้างล่างนี่คนเยอะมากเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคถ่ายอย่างนี้ก็ได้ มันจะแบบอันเล็กๆอะค่ะอันเล็กๆแค่เนี้ยก็คือถ้าเรานั่งตรงนี้คนหนึ่งใช่ไหมก็น่าจะนั่ง อีกด้านหนึ่งได้อีกคน แล้วตอนนี้เขาค้างไว้เหรอ เขาจะค้างไว้ทำไม กลัวเหมือนกันนะ อ้า ลงลงอันนี้ลง ขึ้นไปอีกรอบนึง อันนี้คือหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ อู้ พระอาทิตย์สวย คนข้างล่างเป็นไงบ้างคะ อ่าขึ้นมา มามา แล้วก็ลง เราเล่นกี่รอบอ่ะ อันเนี้ยสองรอบที่สอง แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆเลย อันเนี้ยสอง
พร้อมยัง จับให้ได้กินให้ได้ ลุยฮะ
วัดโกกากเรา
สองรายการโชว์ รอบนี้จับตาให้ดูนะคะเลยค่ะ
ทุกคน ออกเจอแล้ว คือเราอะอยากดูรถไต่ถังเนี่ย
ซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นเลยจ้า
น่าจะเป็นอันนี้แหละ นะ
ที่ห้ามใส่ถังกับมอเตอร์ไซค์ใส่ถังนะคะ
นี่
สองอย่างสองรายการ เล่นเร็วเล่นเร็ว มีบัตรเราขึ้นเลยจ้า
เจอแล้ว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นเลย มีห้ามใส่ถังนะคะมอเตอร์ไซค์ใส่ถังนะคะ ดูการแสดงเชิญนะคะเออนักดนตรีเช็คเครื่องสักครู่นะ ดูรถไต่ถังเชิญนะคะมีบัตรมีตั๋วขึ้นเลยจ้า ปิกอัพไต่ถังมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะคะ สองอย่างสองรายการสองอย่างอ่ะใครจะดูรถไต่ถังที่ฝั่งนู้นได้เลยนะคะ ดูรถไต่ถังเชิญนะคะ
อ๋อ ขอบคุณ
สนใจค่ะจองบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะ ที่ข้าวใส่ผักค่ะขอที่ใส่ผัก สองอย่างสองเลยจ้า เอาไปอย่างเดียวพอ
รอบต่อไป สองอย่างสองรายการอ่าเชิญค่ะกี่คนคะ พุ่งไวไปไวพี่ขาตัดสินใจรวดเร็ว ถังมีในประเทศไทยคณะเดียวคือวรวุฒิกระดูกเหล็กนะ แยกไม่ยากรถไต่ถังแยกไม่ยากสามใบร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าวรวุฒิกระดูกเหล็กจะเป็นรถกระบะไต่ถัง ทั้งประเทศไทยมีเจ้าเดียวที่เป็นกระบะ
อดีตาเป็นหลังมาส่งให้ให้เป็นคน ไร้บุญไม่พอก่อกำเนิด บังเกิดเป็นสัตว์กระบะบน ชาติของคนนั้นหนักกรรมต้องตน กับคนชาวฟ้าลงมาดินนะ หนึ่งแสน สองหมื่นบาทสาธุสาธุ
<laughs>